สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Aczit ที วี ประจำสัปดาห์นะครับ หลายๆท่านหลังไมค์เข้ามาถามนะครับ ว่าอาทิตย์ที่แล้วผมหายไปไหนมา เนื่องจากนะครับเส้นเสียงอักเสบ แล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้เสียงได้เต็มที่ คุณหมอเขาก็เลยสั่งให้ผมพักหนึ่งสัปดาห์ หลายๆท่านก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ก็อัดคลิปครั้งเดียวต่อสัปดาห์ทำไมต้องใช้เสียงขนาดนั้นน่ะไม่มันไม่ใช่แค่อัดคลิปครับ ผมเป็นที่ปรึกษานึกภาพออกไหม แล้วในทุกๆบ่ายก็จะมีคิวลงที่ปรึกษาไว้บริการลูกค้าทุกๆท่านที่นัดคิวเข้ามา แต่ละท่านก็จะต้องพูดคุยเกินครึ่งชั่วโมงขึ้นไป เนี่ย เป็นอย่างเงี้ยมาประมาณเดือนครึ่งละ ซึ่งไม่ได้พักเลยสักวันเดียว ก็เลยเกิดการทำให้เส้นเสียงมีปัญหานะครับ เหมือนนักร้องอ่ะ ร้องเพลงทุกคืน ก็ต้องมีอาการป่วย มีการเจ็บคอ มีการนั่น มีการนี่กันบ้าง ถามว่าทุกวันนี้ปกติแล้วหรือยังถึงมาอัดคลิปให้ตอนนี้ยังไม่ปกตินะครับ แต่ผมเห็นว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาผมแทบไม่ได้ใช้เสียงที่ดังมากเลย ผมก็สามารถพอไหวที่จะมาอัดคลิปเรื่องราวเกี่ยวกับการขายสินค้าบน Amazon ให้ทุกๆท่านได้ฟัง เพราะถ้าหายไปอีกสัปดาห์หนึ่งเนี่ย ผมเกรงว่าทุกๆท่านจะลืมผม แล้วก็มันจะนานเกินไปสำหรับในการเติมความรู้เรื่องใหม่ๆให้ทุกๆคนฟังนะครับ เอาล่ะ เรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้มีเรื่องเดียวถ้วนเลย และเป็นเรื่องของระบบ mindset ระบบความคิดล้วนๆ วันนี้สิ่งที่เราจะคุยกันเลยก็คือ จุดเริ่มต้นที่ดีของการขายสินค้าบน Amazon หลายๆท่านได้ให้เกียรติติดต่อทีมงานที่ขึ้นไว้อยู่ตรงนี้ หลังบ้านของผมมา แล้วก็จะมักจะมีคำถามในรูปแบบเดียวกันเลยก็คือ จะเริ่มต้นยังไง จะเริ่มแม้แต่จะเริ่มต้นศึกษาได้ยังไง แล้วจะเริ่มนับหนึ่งยังไงล่ะ ถ้าท่านเป็นท่านที่ยังสงสัยในคำถามแบบนั้นอยู่ แล้วยังไม่กล้าถามหรือยังไม่ได้รับคำตอบจากทีมงานผม ให้กลับมาฟังคลิปนี้ ผมว่าผมน่าจะตอบคำถามให้ท่านได้เข้าใจกับตัวเองที่ยังค้างคาใจว่ายังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงกับ Amazon อันดับแรกเลยนะครับ หลังๆมาเนี่ยส่วนมากลูกค้าของผมจะเป็นคนที่ขายสินค้าอยู่ในหมวดอาหาร หรืออยากจะขายสินค้าอาหารที่ส่งออกไปต่างประเทศ ฉะนั้นในวันนี้จะยก case study ที่เป็นเกี่ยวกับกรณีในเคสอาหารก็แล้วกัน ว่าเขามีวิธีคิด มีวิธีการ มีวิธีการเริ่มต้นยังไง ที่จะเริ่มขายสินค้าบน Amazon อันดับแรกถ้ายังไม่มีสินค้าที่จะขาย กรุณาอย่าเพิ่งเปิด Account อย่าเพิ่งเปิด Account มันไม่ได้ต่างอะไรเลยกับท่านไปเช่าร้าน เพื่อที่จะขายอะไรสักอย่าง แต่เจ้าของสถานที่ถามว่าท่านจะขายอะไร ท่านกลับตอบเขาไม่ได้ แต่วันที่ท่านไปเซ็นสัญญา ไปหาที่เช่าแล้วเนี่ยท่านจะต้องจ่ายตังค์เขาเลย ถ้ายังไม่มีสินค้าที่ออกมาเป็นตัวเป็นตนหรือทำการนำเสนอเสร็จแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งเปิดร้านค้าเพื่อที่จะขาย อันดับต่อมา แม้ว่าท่านจะยังไม่มีสินค้าอยู่ในมือเลย แต่ขอให้ตัวเองคิดออกก่อนว่าเราอยากจะขายอะไร ไม่ต้องไปกังวลว่าสิ่งที่ตัวเองสนใจมันจะไม่มีคนต้องการ เพราะถ้าท่านสนใจอะไรบางอย่างแล้ว นั่นหมายความว่ามันมีคนแบบท่านบนโลกใบนี้อยู่ หน้าที่ของตัวท่านเอง มีหน้าที่เดียวเลยก็คือ ใส่ใจมัน เค้นมันออกมาว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่กูชอบจริงๆไหมวะ ผมจะยกตัวอย่างเคสของอาหารของลูกค้าผมให้ฟังก็แล้วกัน ลูกค้าในหมวดอาหารของผม ก่อนที่เขาจะมาจ้างผมเป็นที่ปรึกษา เขารู้อยู่แล้วว่าในหัวของเขา เขาชอบสินค้าหรืออาหารเมนูไหน อยากจะทำอะไรเพื่อขายส่งไปอเมริกา เขารู้อยู่แล้ว ขอแค่นี้เลยครับ เขารู้ว่าเขาชอบอะไร เขาชอบกินอะไร ในระหว่างดูหนังในระหว่างขับรถหรือว่า after meal ต่างๆเขาชอบกินอะไร เขาก็เพียงแค่คิด เออ กูชอบสินค้านี้จัง กูชอบอาหารอันนี้จัง กูชอบขนมอันนี้จัง กูอยากทำขายอ่ะ ขอแค่นี้เลยครับ ขอแค่นี้เลย หลังจากที่ท่านคิดได้เนี่ย แล้วมาจ้างผมเป็นที่ปรึกษาเนี่ย กระบวนการต่างๆหลังจากนี้มันจะง่ายละ รวมถึงการหาโรงงานผลิตอะไรต่างๆในหมวดอาหารพวกนี้ก็ตามแต่ เดี๋ยวเนี้ยไม่ได้ยากเหมือนสมัยก่อนแล้ว เพราะเดี๋ยวนี้มี Google มีคนนั้นคนนี้ให้สอบถาม มี connection ผมให้รู้จัก โรงงานอาหารที่ทำอาหารสำเร็จรูปในไทย มีเป็นหลายร้อยโรงงานให้ติดต่อนะครับ ที่เขารับทำ โอ อี เอ็ม ฉะนั้นท่านไม่ต้องมีความกังวลเลยว่าสินค้าที่กูชอบ สินค้าที่กูขายเนี่ย เอ้ย สินค้าที่กูอยากขายเนี่ย มันจะไม่มีใครรับผลิตให้เรา เพราะว่าท่านสรรหามากินได้แล้วเนี่ย ยังไงมันก็ต้องมีแหล่งผลิตครับ เพียงแต่ท่านยังหาไม่เจอแค่นั้นเอง เรื่องนี้ไม่ต้องกังวล ถ้าท่านได้วิญญาณของเมนูอาหารที่อยู่บนหัวแล้ว หลังจากนั้นไม่ยากครับ ถ้าท่านอยากไปเดินด้วยตัวเอง ลองศึกษาข้อมูลตามอินเทอร์เน็ตที่มีอยู่เยอะแยะมากมายดูได้เลย แต่สาเหตุใดที่คนอยากส่งอาหารไปขายบน Amazon ถึงต้องมาจ้างผม การขายอาหารส่งออกไปยังสหรัฐประเทศอเมริกา มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น บนอินเทอร์เน็ตเขาไม่ได้มีวิธีการเรียงให้ท่าน ว่าจะต้องทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อะไรก่อนหรือหลัง ไม่มีใครเรียงให้ท่าน แต่ตัวผมเนี่ยในฐานะนั่งที่ปรึกษาให้ตัวลูกค้าในหลายๆเมนูมาแล้วเนี่ยผมจะเรียงขั้นตอนตามประวัติตามกำลังตามความเข้าใจของตัวลูกค้าว่าจะต้องทำอะไรก่อนและหลังพอจะนึกภาพออกไหมทำอย่างนี้เสร็จไปทำอย่างนี้ต่อครับทำแบบนี้เสร็จไปทำแบบนี้ต่อครับนี่คือสิ่งที่ผมทำให้ลูกค้าขอเพียงอย่างเดียว ท่านมีเมนูในสิ่งที่ตัวเองชอบอยู่ข้างในหัวมาก่อนและมันจะต้องเป็นเมนูที่ท่านชอบจริงๆเป็นเมนูที่ท่านสนใจจริงๆ เพราะตัวผมเองนั้นไม่ใช่ผู้วิเศษ ที่จะไปบอกท่านได้ ว่าตัวท่านเหมาะสมที่จะขายอาหารเมนูไหนตัวท่านจะต้องเป็นคนบอกผมก่อน หลังจากนั้นผมจะหาวิธีการ ที่จะทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายถูกต้องตามนโยบายของ Amazon ใช้เอกสารตัวไหนไม่ใช้เอกสารตัวไหนรวมถึงการตามหาโรงงานที่มันเหมาะสมหรือตัวท่านอาจจะหาเองมาแล้วให้ท่านเพื่อประวัติส่วนตัวที่มันตรงฉะนั้นตัวท่านนะครับมีเพียงหน้าที่เดียวที่จะทำให้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการขายสินค้าบน Amazon นั่นก็คือคิดให้ออก ยังไม่ต้องไปใช้เครื่องมือวิเคราะห์ทางการตลาดอะไรใดๆทั้งสิ้นคิดให้ออกก่อนว่าตัวท่านอยากขายเมนูอาหารอะไรเดี๋ยววิธีการต่างๆมันจะมาเอง อย่าไปกลัว ว่าสิ่งที่ตัวเองชอบนั้น มันจะไม่มีคนซื้อย้ำรอบที่สองแล้วนะถ้าตัวท่านชอบได้แสดงว่ามันจะต้องมีโรงงานผลิตที่ผลิตสินค้านี้อยู่แล้วทำไมเขาถึงผลิตอ่ะก็มันมีความต้องการไง นั่นหมายความว่ามันจะต้องมีคนแบบท่าน อีกไม่รู้กี่หมื่นคนกี่แสนคนกี่ล้านคนทางฝั่งอเมริกาที่ชอบสินค้าเมนูอาหารเดียวกับท่าน เข้าใจไหมฮะเพราะตัวท่านก็ไม่สามารถนึกออกได้หรอกว่าฉันสามารถผลิตนวัตกรรมอะไรขึ้นมาใหม่ได้เราแค่กินของที่มันมีอยู่แล้วในโลกใบนี้เท่านั้น เราถึงชอบมัน เราไม่ได้คิดมันขึ้นมาใหม่เพียงแต่ตอนที่เราไปจ้างโรงงานเราอาจจะใส่ความเป็นตัวเองอาจจะเน้นรสชาตินี้มากหน่อยอาจจะเน้นรสชาตินี้น้อยหน่อย ตามแบบในที่ตัวเองชอบเพราะท่านคือคนจ่ายเงินให้โรงงานเข้าใจไหมยังไงท่านก็ต้องเอาในสิ่งที่ท่านชอบหมวดอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับ ท่านจะต้องมีสินค้าที่ท่านอยากจะขายไว้ในหัวก่อนผมถือว่าทั้งหมดทั้งมวลถ้าท่านคิดว่าท่านมีสินค้าที่จะขายไว้ในหัวแล้วนี่คือจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆในการที่จะไปต่อหรือค้าขายบน Amazon ได้ในอนาคตแต่ถ้าท่านไม่มีอะไรเลยท่านอยากรวยกับ Amazon ท่านอย่าแค่ศึกษาวิธีการขายสินค้าบน Amazon แค่นั้นเองแต่ตัวกูเนี่ยไม่มีไอเดียอะไรเลยที่อยากจะขายแบบเนี้ยคือการเริ่มต้นที่ไม่ดี เพราะทุกๆคนที่สอนท่านหรือแม้แต่ตัวผมเองไม่ใช่ผู้วิเศษที่จะบอกได้ว่าตัวท่านเหมาะสมกับอะไรที่สุด ตัวเองควรจะรู้จักตัวเองมากที่สุด แล้วไปจ้างคนที่เก่งกว่าในด้านอื่นๆที่ตัวเองไม่เก่งที่ตัวเองไม่รู้ขั้นตอนให้เขาช่วยสอนให้เขานั่งเป็นที่ปรึกษาให้หรือแม้แต่ตัวผมเองผมเก่งกว่าท่านในเรื่องขั้นตอนและวิธีการมันก็ต้องจ้างผมพอจะนึกภาพออกกันใช่ไหมฮะมีเพียงอย่างเดียว คือสิ่งที่อยากขาย แล้วมาคุยกันแค่นั้นเลย Amazon ไม่ได้มีความลับวิเศษวิโสอะไรที่ต้องใช้เทคนิคแพรวๆในการทำให้สินค้าติดหน้าแรก คือแม่งถ้าสินค้าดี ถ้าสินค้าถูกต้องตามกฎ policy ท่านไม่ละเมิดกฎท่านไม่ละเมิด policy ทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายนำเสนอรูปดีนำเสนอข้อความดีมันทัชใจลูกค้า เทคนิคไม่มีอะไรเลยครับมันคือหลักการขายทั่วไปเลยครับการนำเสนอข้อมูลสินค้าการดูแลลูกค้าราคาเนี่ย คือเรื่องปกติเลยที่เกี่ยวกับการขายไม่ได้มีหลักสูตรอะไรที่แบบจะต้องเป็น advance ขั้นสูงสุด เพียงแต่นี่คือแพลตฟอร์มระดับโลกกฎระเบียบมันย่อมมากกว่าสิ่งที่เราขายอยู่ในประเทศไทยถ้าท่านยอมรับกับกฎระเบียบที่เข้มงวดขนาดนี้ได้ Amazon นะครับคือสถานที่เดียวที่กินยาวกินคำใหญ่ไม่ต้องเปลี่ยนสินค้าบ่อยๆได้มันเลยยากที่สุดในโลกไงครับถ้าท่านเข้าใจในการลงทุนแบบ long term ตรงนี้ตัวท่านเองก็เหมาะสมที่จะขายสินค้าบน Amazon จริงๆมันยังมีมุมในหลายๆด้านที่ผมเคยพูดไปแล้วและผมมาพูดซ้ำในคลิปนี้อีกเพื่อ wrap up ให้ทุกๆท่านได้เข้าใจนอกจากมีไอเดียแล้วยังจะต้องมีอะไรอีกนี่คือการยกตัวอย่างในการเริ่มต้นที่ดีของหมวดอาหารหลังๆมาเนี่ยผมจะได้รับเคสอาหารค่อนข้างเยอะเพราะว่าตัวผมเองนั้นต้องบอกตามตรงนะครับตอนนี้ถนัดหมวดอาหารมากที่สุดเลยในการให้คำปรึกษาเพราะหนึ่งอาหารไทยบ้านเราโคตรอร่อยหลายเมนูครับแล้วลูกค้าผมก็ต้องการนำเมนูพวกนี้ไปขายฝรั่งเพื่อที่เขาจะได้ริมรสอาหารพาสเจอไรส์ที่มันโอเคจริงๆอ่ะ ที่มันไม่ใช่อาหารฟาสต์ฟู้ดและไม่ใช่อาหารขยะมันยังมีอีกหลายเมนูมากมายนะครับที่รอคนไทยอย่างท่านเองเข้าไปขายสินค้าบน Amazon ถ้าท่านคือหนึ่งในนั้นที่มีความสามารถในการชิมอาหารเก่ง มีเมนูที่อยากจะ proud to present ไปให้ฝรั่งรู้ว่านอกจากเมนูพื้นฐานที่ฝรั่งเขารู้จักอยู่แล้วเนี่ยมันยังมีเมนูอื่นอีกเยอะเลยนะเว้ย ที่มันอร่อย ถ้าท่านคือคนนั้น ถ้าท่านมีไอเดียแล้วอยากจ้างผมให้เป็นที่ปรึกษาในหมวดอาหารหมวดนี้ กรุณาติดต่อเข้ามาตาม ไลน์ แอดที่ขึ้นไว้ตรงนี้ได้เลย วันนี้จริงๆแล้วในสิ่งที่เราจะคุยกันมันมีแค่นี้เองครับ แต่มันเป็นการขยายความเพื่อให้ท่านที่ยังไม่เข้าใจจริงๆว่า Amazon เนี่ยจุดเริ่มต้นที่ดีมันคืออะไร ใช่มันมีแค่นี้แหละ แค่นี้เลย โฟกัสเพียงแค่นี้พอ อย่างอื่นที่เหลือเดี๋ยวค่อยเรียนรู้เอา เดี๋ยวค่อยเรียนตามกัน บางคนแม่งก็จะถามทีมงานตั้งแต่ขั้นตอนแรกยันขั้นตอนสุดท้าย ไม่มีใครมานั่งบอกท่านหรอกครับ ให้รายละเอียดเยอะขนาดนั้นนะไม่มีใครมานั่งบอกท่านหรอกครับ ฉะนั้นนะครับ ถ้ารู้ว่าตัวเองขาดตกบกพร่องในหลายๆเรื่อง ก็จ้างคนที่เก่งกว่ามาเป็น consult ท่านเลยครับ จะได้ไม่มีปัญหาในภายหลังกับตัวเองอีก โอเคไหม เอาล่ะครับ วันนี้ผมว่าน่าจะเพียงพอต่อการที่ผมหายไปหนึ่งอาทิตย์เต็มๆ เดี๋ยวทั้งเดือนนี้จะไม่หายไปสักอาทิตย์เดียวเลย เพราะผมได้เตรียมเรื่องราวในระหว่างที่ผมหยุดงานไปเนี่ยมาคุยกับท่านท่านเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในทุกๆวันอังคารเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งเหมือนเดิม ฉะนั้นวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe และแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของท่านที่ยังมีปัญหาเกี่ยวกับจุดเริ่มต้นที่ดีในการขายสินค้าบน Amazon สักหน่อยก็แล้วกัน เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่อาทิตย์หน้า สัปดาห์นี้ลากันในเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ